ก็มาพูดถึงจุดดำนะฮะไฝดำ หรือขี้แมงวัน นะที่เกิดขึ้น ที่ข้อนิ้วกลาง นะไม่ว่าจะเป็นข้อไหนก็ตามก็คือ ข้อนิ้วก็จะมีอยู่3นิ้วนะฮะ ส่วน จุดดำที่เกิดเนี่ยจะเกิดข้อไหนก็ได้ นะ ก็คือจะทำให้เจ้าของมือมีปัญหาการเงินนะฮะ ทำให้ทรัพย์ จางนะฮะก็คือไม่มีเงินจะใช้ นะชักหน้าไม่ถึงหลัง นะได้เดือนหมดเดือน นะสิ้นเดือนเหมือนสิ้นใจ หรือว่ามีหนี้สินมากกว่าทรัพย์สินก็ได้ ครับ ก็ประมาณนี้ นะอันนี้ก็ อาจจะนะ ก็ไปดูใน นิ้วของตัวเองว่ามีหรือเปล่า นะครับ